สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมพบกันนะครับกับผมเก่งมันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระ เป็นเช่นเคยก็วันนี้นะครับเนาะจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็น นี่นะครับ ลูกอมนะครับหลวงพ่อครึ้มวัดคลองสวนนะครับที่นะครับเนาะ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับท่านสร้างและเสกให้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆมาเล่านะครับเนาะเรื่องราวสตอรี่ให้เพื่อนๆพี่ฟังนะครับผมนะก็ก่อนอื่นนะครับเนาะ ที่ผมบอกนะครับลูกอมหลวงพ่อครึ้มเนาะนะครับแล้วก็หลวงพ่อดิ่งวัดบางบัวท่านสร้างและเสกให้นะครับก็ดูศิลป์นะ เห็นไหมครับดูนะครับ มีเนื้อเกินนะครับเนาะ มีเนื้อเกินสไตล์ของหลวงพ่อครึ้มเห็นไหมครับนะ นี่นะครับ มีเนื้อเกินนะครับนะแล้วดูด้านบนนะครับเนาะเนี่ยเห็นไหมครับ มีเนื้อเกินนะครับเนาะก็คือสร้างแบบหลวงพ่อครึ้ม สร้างแบบหลวงพ่อดิ่งนั่นแหละนะครับพอท่านสร้างและเสกให้ หลวงพ่อครึ้มนะมาสร้างวัดคลองสวนนะครับผมนะนี่นะครับ แต่ดูทองนะครับนะ เพราะสร้างนะครับนะเป็นยุคท้ายๆของหลวงพ่อดิ่งครับนะครับเพราะหลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัวนะครับท่านมรณภาพปี2495นะครับผมนะเป็นยุคท้ายๆท่านนะครับที่ท่าน สร้างให้หลวงพ่อครึ้มวัดคลองสวนนะครับมาสร้างวัดคลองสวนนะครับเนาะ เพราะนะครับ หลวงพ่อครึ้มเนี่ยนะครับเป็นศิษย์ของหลวงพ่อดิ่งนะครับแล้วก็เป็นหลานด้วยนะครับเป็นหลานของหลวงพ่อดิ่งนะครับ คือหลวงพ่อครึ้มเนี่ยนะครับเป็นศิษย์แล้วก็เป็นหลาน ของหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวด้วยนะครับผมนะนี่นะท่านก็เลยสร้างมาให้นะครับนะ 4,000 เม็ดนะ 4,000 เม็ดนะครับเนาะ ท่านจะได้แบบมีปัจจัยนะครับเนาะมีปัจจัยมา สร้างมาอะไรมาบูรณะวัดคลองสวนนะครับผมนะก็ดูนะครับ เห็นไหมครับ ทองนะครับมีความเก่าไหมครับนะดูนะครับนะ เริ่มออกเหลืองๆส้มๆแล้วนะนี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ธรรมชาติความเก่าของทองนะครับเนาะนี่เหลืองๆส้มๆนะครับเนาะนี่นะครับ แล้วนะครับเนาะ คือผมเนี่ยนะครับ คนที่ นะครับแบ่งปันพระอะไรกับผมเนี่ยนะครับหรือว่ารับชมกันมาเนี่ยคือจะรู้ว่าผมอยู่สมุทรปราการนะครับสมุทรปราการนะครับ คือนะครับเนาะคือบ้านผมเนี่ยนะครับกับวัดคลองสวนเนี่ยนะครับห่างกันประมาณ500เมตรนะ500เมตร600เมตรนะครับประมาณนี้แหละนะครับไม่ไกลนะครับ ไม่ไกลกันนะครับ ก็คือนะครับเนาะก็บอกว่าผมทำงานที่ไหนอะไรยังไงครับผมทำงานอยู่กรุงเทพครับนะครับ เพราะผมอยู่สมุทรปราการจริงครับแต่ซอยผมอะ ครับคือต้นซอยอ่ะจะเป็นกรุงเทพนะครับ ท้ายซอยจะเป็นสมุทรปราการคือมันแบ่งกันกลางซอยพอดีอะครับนะครับมันก็เลยอยู่เขตติดต่อนะครับคือลูกผมก็เรียนกรุงเทพนะครับก็ต้องเข้ากรุงเทพ มันพูดเหมือนยุ่งยากหน่อยต้องเข้ากรุงเทพทุกวันก็คือต้องไปส่งลูกทุกวันไปรับไปส่งลูกทุกวันนะครับ แต่มันอยู่เขตติดต่อครับนะครับก็คือต้นซอยเป็นกรุงเทพนะครับท้ายซอยเป็นสมุทรปราการนะครับนะ ก็อยู่สมุทรปราการใกล้กรุงเทพแล้วกันนะครับจะพูดว่า <laughs> อยู่กรุงเทพอะไรมันก็ยังไงอยู่นะครับ คือมันอยู่เขตติดต่อนะครับนะต้นซอยกรุงเทพนะครับ ท้ายซอยเป็นสมุทรปราการนะครับผมนะ ก็นะครับนะ เอาประวัติท่านคร่าวๆก่อนนะครับ คือหลวงพ่อครึ้มเนี่ยวัดคลองสวนเนี่ยนะครับท่านเป็นศิษย์นะครับของหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะเป็นศิษย์แล้วก็เป็นหลานด้วยนะครับ คือนะครับเนาะ ท่านก็อยู่ที่วัดบางวัวนั่นแหละนะครับ ตอนเด็กๆนะครับคือด้วยความที่ท่านเป็นหลานนะครับเป็นหลานของหลวงพ่อดิ่งเนาะนะครับท่านก็บวชเณรนะครับท่านบวชเณรตั้งแต่ยังเด็กครับนะครับบวชเณรแล้วก็เรียนศึกษากับหลวงพ่อดิ่งนะครับเนาะ แล้วพอนะครับพออายุครบนะครับอายุครบบวชนะครับเป็นพระนะครับ หลวงพ่อดิ่งก็เป็นพระอุปัชฌาย์ให้นะครับ เป็นพระอุปัชฌาย์ให้ครับนะครับ ก็สอนวิชาด้วยอะไรด้วยเป็นหลานด้วยนะครับเนาะนะครับ แล้วหลวงพ่อครึ้มนะครับท่านก็เจริญนะครับท่านบวชอะไรเสร็จท่านก็เจริญตามสายของพระนะครับนะพี่นะ ก็ได้รับพัดยศรับตำแหน่งนะครับอะไรเนี่ยนะครับ <coughs> นะครับ แล้วปีนะครับเนาะ แล้วปี2492นะครับทางวัดคลองสวนนะครับเนาะเขาขาดเจ้าอาวาสนะครับเนาะ ท่านก็เลยถูกส่งมานะครับเนาะคือวัดบางวัวอยู่ฝั่งนู้นนะครับวัดคลองสวนอยู่ฝั่งนี้จะมีแม่น้ำนะครับจะมีแม่น้ำเจ้าพระยากั้นนะครับนะครับคืออยู่คนละฝั่งนะครับเนาะ ท่านก็เลยได้ย้ายมาฝั่งนี้นะครับเนาะมาเป็นเจ้า มารักษาการนะครับเจ้าวาดวัดคลองสวนนะครับในปี2492นะครับ แล้วพอปี2493นะครับท่านก็ได้รับตำแหน่งนะครับเป็นเจ้าอาวาสจริงๆนะครับเนาะจวบจนยาวนานมาถึงปี2540นะครับท่านมรณภาพนะ2540แบบยาวนานมาเลยนะครับนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ดูนะครับนะ2492 2493นะครับท่านมาเป็นเจ้าวาดที่วัดคลองสวนนะครับแล้วหลวงพ่อดิ่งท่านมรณภาพปี2495ถูกไหมครับ เห็นไหมครับหลานท่านมาอยู่วัดนะครับท่านก็ไม่มีอะไรจะให้นะท่านก็เลยสร้างนะครับเพราะหลวงพ่อดิ่งท่านดังมาตั้งแต่สงครามยุคอินโดจีนแล้วแหละนะครับท่านก็เลยสร้างเนี่ยนะครับลูกอมนะครับ ลูกอมเนี่ยนะครับเนาะ ให้ หลวงพ่อดิ่งนะครับเนาะ 4,000 เม็ดนะครับเนาะ ก็คือนะครับคือหลวงพ่อดิ่งท่านก็เป็นเกจิทั่วไปนั่นแหละนะครับที่ท่านเก่งที่จะรู้วาระตัวเองนะครับเนาะท่านมรณภาพเสร็จนะครับเนาะ คือท่านสร้างไปเรื่อยท่านมสร้างไปเรื่อยนะครับแล้วท่านมรณภาพนะครับเนาะ ก็นะครับเนาะมีคนไปพบเนี่ยคือลูกอมเนี่ยนะครับเนาะ ที่กุฏิท่านนะครับ 4,000 เม็ดแล้วท่านก็เขียนไว้นะครับเนาะนะครับ มอบให้ท่านครึ้มนะครับ 4,000 เม็ดนะครับก็คือไปเจอตอนที่หลวงพ่อดิ่งท่านมรณภาพแล้วนะครับ เขามอบให้ท่านครึ้มก็คือหลานท่านนะครับเนาะเอามาสร้างวัดคลองสวนนะครับผมนะมาเปิดให้บูชาสร้างวัดคลองสวนเห็นไหมครับ ดูนะดูทองนะครับตอนนี้ทองเก่านะครับนี่ดูนะ จะออกเหลืองไปส้มแล้วนะครับนะครับพี่นะเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับธรรมชาติของทองเก่านะครับของปี249กว่านะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ ทองเก่านะครับจะออกวันนะอย่างเงี้ยเหมือนพระแก้บนนะครับนะทองส้มๆอย่างเงี้ยนะครับพี่นะเนี่ยเป็นธรรมชาติของทองเก่าสมัยก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับนะผมอยู่ละแวกนี้นะครับเนาะผมได้มาอย่างนี้ก็นะครับก็รับชมกันอย่างนี้เลย2เม็ดนะครับไม่มีแกะแยกนะครับไม่มี นะครับไม่มีแกะแยกนะครับเนาะมา2เม็ดก็อย่างนี้กันเลยนะครับเขาเลี่ยมใช้กันอย่างนี้ นะครับ แล้วส่วนตัวนะครับนะขอแถมอีกนิดนึงนะครับนะแถมส่วนตัวแบบประสบการณ์แล้วกันนะครับเนาะผมอยู่ <coughs> คือผมมาซื้อบ้านอยู่เนี่ยนะครับ น่าจะแบบ ลูก น่าจะแบบหลัก เกือบ10 ปีแล้วนะครับเนาะ 7-8 ปีนะประมาณเนี้ยนะครับเนาะเกือบ10 ปีนะครับเนาะก็มาอยู่ละแวกเนี้ยนะครับเนาะอยู่ห่างวัดคลองสวนประมาณ 600-700 เมตรเนี่ยนะครับเนาะ ก็คือมันจะมีงานประจำปีวัดคลองสวนนะครับที่วัดไหนมันก็จะมีงานประจำปีนั่นแหละคือเป็นวัน พิเศษของหลวงพ่อครึ้มอะไรท่านเนี่ยนะครับท่านก็เลยเป็น <coughs> จัดงานอะไรนี้ครับ ก็คือมันมีความแบบที่ผมเชื่อว่าท่านขลังนะครับเนาะก็คือนะครับเนาะมันจะมีแบบ คือละแวกเนี้ยนะครับมันอยู่ติดกับชายทะเลนะครับที่บางขุนเทียนที่ชายทะเลนะครับมันก็จะแบบฝน <coughs> คือฝนฟ้าเนี่ยนะครับ มันก็จะเอาแน่เอานอนไม่ได้นะบทจะตกมันก็ตกนะครับมาเร็วไปเร็วนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่เชื่อไหมครับเนาะ ก็นะครับคือนะครับละแวกนั้นนะมันมีงานแบบมีงานวัดนะครับแล้วมันมีหลายวันครับนะครับมันจะมีหลายวันนะครับจนช่วงนั้นพายุเข้านะครับเนาะ เชื่อไหมครับนะละแวกล้อมรอบวัดนะครับ มันดำปีหลีหมดเลยนะพี่นะดำแล้วฝนตกอ่ะนะครับดำแล้วฝนตกนะครับ ดำแล้วฝนตกนะครับเหมือนผมจะไปธุระนั่นแหละนะครับก็ขี่ออกนอกบ้านมาก็ฝนตกนะครับเอ้ยตกนะครับ แต่แปลกครับนะครับพอผ่านวัดคลองสวนนะครับเนาะ มันจะเป็นแบบมันไม่มีเมฆดำอ่ะพี่นะแล้วมันจะกระจุกอยู่บนหัววัดนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายรูปนะครับนะครับไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ เพราะผมจริงๆนะครับผมมาอยู่เนี่ยนะครับผมเล่นพระนะผมมาอยู่เนี่ยผมก็เพิ่งจะแบบว่าหลวงพ่อครึ้มหลวงพ่อครึ้มนะก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้รู้จักอะไรท่านนะครับเนาะ นะครับแต่เราอยู่ใกล้เนาะเราก็เลยแบบ ศึกษาประวัติท่านนะครับแล้วก็มาเจอเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยนะครับ มันจะมีแบบเหนือวัดอ่ะมันจะโป่งอยู่แค่เหนือวัดนะครับจะขาวนะครับแล้วในวัดก็คือนะครับเนาะฝนไม่ตกอ่ะ แต่รอบๆมันตกหมดอ่ะนะครับมันแปลกดีครับนะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่มันแปลกๆดีนะครับนะครับ พูดง่ายๆก็คือท่านคงเมตตาพวก พ่อค้าแม่ขายนะครับมาลงทุนแล้วไม่มีคนขายของไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็แปลกเป็นเหตุการณ์แปลก <laughs> ที่ผมว่าก็แปลกดีนะครับเนาะ ก็มานะครับเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็นะครับนะก็อย่างที่บอกไปแล้วอะนะครับ ว่านะครับนะ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวท่านสร้างและเสกให้ไหมครับ ดูทองครับนะเหลืองส้มๆแล้วดูนะครับนะ นี่นะครับ นี่นะครับ ลูกอมนะครับแล้วหลวงพ่อครึ้มวัดคลองสวนนะครับเห็นไหมครับ นี่ลูกอมหลวงพ่อครึ้มวัดคลองสวนนะครับสมุทรปราการหลวงพ่อดิ่งสร้างมอบให้นะครับนะเห็นไหมครับนะ นี่แล้วดูมันจะเป็นแป้นๆป้านๆที่ผมบอกนะครับก็ศิลป์หลวงพ่อดิ่งอะนะครับเนาะ มันจะเป็นอย่างนั้นนะพี่เนี่ย นี่นะครับพี่เนี่ย นี่เห็นไหมครับ นะก็ดูทองนะครับเนาะเรื่องเหลืองส้มๆนะครับแล้วก็นะครับ นะลูกอมหลวงพ่อครึ้มคลองสวนนะครับหนูนะ นี่นะครับเนาะ มันก็นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเนาะนะครับมันก็ศิลป์หลวงพ่อดิ่งอ่ะนะพี่นะเห็นไหมครับก็ศิลป์หลวงพ่อดิ่งนะครับเนาะ แค่ศิลป์หลวงพ่อดิ่งแค่นะครับคุณคิดภาพตามนะครับนะคือหลวงพ่อดิ่งยุคหลวงพ่อดิ่งเก่าเท่านี้นะครับ ยุคท้ายๆของท่านนะครับทองมันก็ออกวันหน้าเดียวกันนะเรื่องเหลืองส้มๆนะครับแต่มันก็เก่าหย่อนกว่ากันหน่อยนะครับเนาะ เหมือนอายุบ้านนะครับเนาะบ้าน20ปีถูกไหมครับบ้าน20ปีกับบ้านราคาเอ้ยไม่ใช่บ้านราคาบ้านอายุ20ปีกับบ้านอายุ5ปีถูกไหมครับนะแต่คุณต้องไล่เรียงลำดับขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับทองส้มๆเห็นไหมครับเนาะ ก็คือความเก่านั่นเองนะเพื่อนพี่ๆนะครับนะ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นแป้นๆนะครับเนาะเห็นไหมครับทองส้มๆนะครับเนาะ นะครับ หลวงพ่อครึ้มคลองสวนท่านเก่งครับนะครับท่านเป็นเก่งเกจิอีกรูปหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับไม่มีนะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็พูดยาวนิดนึงนะครับเพื่อนพี่นะเผื่อบางคนมันเป็นพระพื้นที่ใครพื้นที่มันนะพี่นะบางคนเขา ไม่ทราบนะครับเนาะก็คิดว่าเรา เผยแผ่บารมีท่านละกันนะครับนะว่าท่านนะท่านน่าใช้ท่านเก่งนะอีกรูปหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็ท่านเป็นศิษย์มีครูนะครับท่านเป็นศิษย์มีครูก็คือหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวแล้วหลวงพ่อดิ่งบางวัวก็ศิษย์หลวงพ่อปาน บางเฮียนั่นแหละหรือคลองด่านนั่นแหละนะครับศิษย์มีครูครับนะครับอย่างเงี้ยน่าเคารพนับถือนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆมาโอ้ยดังเลยเก่งเลยเก่งเลยแต่สืบสอบประวัติ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่มีประวัตินะครับเก่งเอง เก่งเองหรือปั้น ก็ไม่รู้นะพี่นะเราก็พูดบอกกล่าวกันนะครับเนาะนะครับคนเรานะครับเนาะจะเก่งนะครับมันก็หลักตามธรรมพระถูกไหมครับเหตุและผลครับ นะครับเก่งเพราะอะไรอ๋อมีครูดีถูกไหมครับ เก่งเพราะมีครูดีมีอาจารย์ดีถูกไหมครับ ไอ้เก่งอย่างเดียวเก่งมาโป้ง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 นะครับเนาะ เก่งจังดังจังเก่งจังดังจังนะครับแล้วก็นะครับบทสุดท้ายก็นะเงินวัดหายอะไรหายอะไรอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับเนาะ นะครับแต่พระยุคโบราณนะครับเนาะเวลาท่านนะครับเนาะเวลาท่านจะรับศิษย์นะครับเนาะนะครับ ท่านจะมองเหมือนนะครับถ้าท่านมีแบบ มีสมาธิมีอภิญญานะครับที่มองนะท่านจะมองว่าศิษย์คนนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับสาธารณะท่านจะรับนะครับเหมือนหลวงปู่มั่นนะครับหลวงปู่มั่นท่านไม่ได้รับทุกคนนะ เพื่อนพี่นะครับอันนี้ต้องเข้าใจนะครับลองไปอ่านดูท่านไม่ได้รับทุกคน นะครับท่านจะมองว่า มีประโยชน์กับพุทธศาสนาในวันข้างหน้าท่านก็จะรับนะครับเหมือนกันครับนะครับถ้าอาจารย์เขาดีนะครับแสดงว่าศิษย์คนนี้ นะครับ ศิษย์คนนี้นะครับ ต้องเป็นกำลังของพุทธศาสนานั่นเองนะครับนี่นะ ก็ถึงบอกนะครับเนาะก็ต้องอาจารย์เขาดีนะครับศิษย์เขาถึงเก่งนะครับผมนะ ก็นะครับเรามาลงกล้องกันนะครับ ลูกอมหลวงพ่อครึ้มวัดคลองสวนนะครับที่หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับท่านสร้างและเสกให้นะครับเนาะ ก็ดูนะครับ เนี่ยดูทองเก่านะครับเนาะเหลืองๆส้มๆนะครับเนาะลูกอมชุดนี้สร้างราวๆปี2495 2494นะครับเนาะ เห็นไหมครับวันน้าทองเหลืองๆส้มๆนะครับเนาะ นี่นะครับ แล้วก็มีแป้นๆเห็นไหมครับเนาะแป้นๆนะครับเนี่ย ก็เหมือนของหลวงพ่อดิ่งนั่นแหละเห็นไหมครับเนาะก็หลวงพ่อดิ่งท่านสร้างให้นะครับแล้วก็เสกให้นะครับ ให้หลวงพ่อครึ้มวัดคลองสวนนะครับที่เป็นหลานท่านและศิษย์ท่านนะครับเนาะมาสร้างวัดคลองสวนนะครับ เมื่อปี2492นะครับเนาะนี่ นะครับ นี่นะพี่ ดูทองให้เก่านะครับวันหน้าทองเก่านะครับเนี่ยนะครับ จะเป็นเนี่ยนะครับเหลืองๆส้มๆนะครับเนาะนี่นะครับแบบพระแก้บนอะนะครับ <coughs> นะครับ ดูพระนะครับเราเทียบเคียงอายุนะครับเนาะ นี่นะครับ ไอชิ้นบนนะ เขาจะเป็นป้านๆข้างบนนะเห็นไหมครับไปอยู่ข้างบนนะครับเนาะนี่นะครับศิลหลวงพ่อดิ่งนะครับเนาะ นะครับมันก็ไม่เชิงศิลท่านหรอกนะครับเหมือนท่านปั้นแล้วท่านชุบอะไรอะนะครับเนาะชุบอะไรเสร็จแล้วก็เอามาตั้งนะครับเอามาเรียงกันนะครับเห็นไหมครับ พวกไอ้ น้ำอะไรที่เขาชุบอะนะครับมันก็ไหลลงพื้นนะครับเห็นไหมครับไหลลงพื้นมันก็แปะอยู่ตรงพื้นนะครับเห็นไหมครับ มันก็เลยเป็นแป้นว่านๆอยู่ข้างบนมันก็เลยเป็นศิลหลวงพ่อดิ่งนะครับเนาะเหมือนเขาชุบน้ำอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ไปชุบทองอีกทีนะครับผมนะ เป็นลงทองอีกทีนะครับนี่นะครับ ศิลท่านนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่วยผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ